สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาในมาดโกนหนวดโกนเคราแล้วพี่น้อง พี่น้องท้วงมาว่าบ่าวเพชร หน้าตาเจ้านะมันนั่นคนขี้ร้าย ปากกะใหญ่ ตากะตีบ คิ้วกะบ่มี หัวกะลิ้น กรามกะใหญ่ แทนที่เป็นคนเตี้ยน่าสิเฮ็ดตัวผอมๆ ถ้าเตี้ยแล้วทำตัวผอมๆยังดูไม่น่าเกลียด แต่นี่เตี้ยแล้วยังมาทำตัวอ้วนคอตัน คิดสภาพดูเอาเองนะบ่าวเพชรว่าซั่น <laughs> เออเอา ยอมรับพี่น้อง ข้อยยอมรับว่าข้อยเกิดมาผู้ร้ายพี่น้อง แต่แม่นความเลาเด้คันข้อยมองโลกในแง่ดีเนาะ เพราะว่าข้อยย้อนกลับไปสมัยตอนข้อยอยู่มสามมสี่นะข้อยผอมเด้ มันก็บ่ได้น่าเกลียดอีหลีเด้คนผอมมันก็เป็นคนธรรมดานะ การผอมนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง แต่ไม่ต้องผอมมาก คำว่าผอมก็คือให้พอดีเนาะ ส่วนสูงประมาณร้อยหกสิบนี่ น้ำหนักกับกับความจ่อยความผอมก็ต้องให้เหมาะ balance กับกับความสูงเนาะ ความหมายที่ถูกต้องเนาะแต่สูงร้อยหกสิบผอมแบบเหลือแต่กระดูกกะมันก็บ่ดีนะพี่น้อง เอาเป็นว่าคำว่าผอมนี่ก็พอดีเนาะ ถ้าสูงร้อยหกสิบน้ำหนักก็อยู่สักประมาณเท่าใดก็พอดีเนาะ ให้มันให้มันน้ำหนักให้ความผอมความสูง balance กันข้อยจำได้ว่าข้อยถ่ายรูปไว้อยู่ถ้าสมัยข้อยอยู่โรงเรียนมนะ เออถ้าคนผอมเนี่ยมันก็เฮ็ดให้เราเบิ่งบ่น่าเกลียด คือตอนนี้ข้อยเนี่ยอ้วนคักข้อยยอมรับ เพราะว่าก็เกิดจากการเฮ็ดคลิปกินนี่แหละพี่น้อง เฮามันคนอ้วนไว เป็นหน้าที่ของข้อยที่ข้อยต้องต้องกินเนาะเพื่อเฮ็ดคลิป บางคนเพิ่นก็กินนะเพิ่นก็บ่อ้วน แต่ว่าข้อยกินเขาบ่อ้วนไวพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนข้อยเฮ็ดคลิปมาแรกๆนะข้อยก็บ่อ้วนปานนี้เดะ เฮ็ดคลิปผ่านมาห้าหกเจ็ดปีก็สภาพคือพี่น้องเห็นนี่แหละ ต่อไปนี้ก็สิกินหยังก็สิพยายามควบคุมอยู่พี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเนาะแต่มันขี้เหร่เจ้าอ้วนน่ะมันขี้เหร่เพราะปากเจ้าก็ใหญ่หนวดเขาก็ขี้เหร่ไม่พอนะยังมาไว้หนวดไว้เคราอีก ดูแล้วเหมือนรถถังว่าซั่นเอาเอาก็สิว่าคือรถถังก็ยอมรับแหล้วพี่น้องเนาะคำว่าเพิ่นเว้าเปรียบเทียบซิว่ามึงน่ะนี่มันคือรถถังเนาะนี่ก็คือจังว่ามันเบิ่งตันไปหมดนะพี่น้องหายอมรับเอาตอนนี้ข้อยก็สิดูแลสุขภาพข้อยขึ้นเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม นี่หนวดเข้าข้อยครับตัดแล้วเด้อบัดนี้โกนเรียบร้อย จอนก็โกนอ้าวตามคำพี่น้องแนะนำมา ถ้าข้อยเห็นคอมเมนต์นี้มาปั๊บข้อยก็พาน้องมนต์พาไปซื้อเลยแนวโกนหนวด หน้าข้อยก็โกนตั้งเมื่อคืนนี้เลยพี่น้องเฮ็ดให้มันถึงสิขี้เหร่ถึงสิอ้วนก็ให้มันดูสะอาดสะอ้านเนาะเอาอันนี้อีกคอมเมนต์นี้บัดนี้มาตอบคอมเมนต์เมื่อนั้นข้อยไปตลาดมากับน้องมนต์ ข้อยก็ในบ้านเช่าหลังใหม่ข้อยนี่ก็มันก็บ่มีตู้เย็นให้เนาะซึ่งข้อยก็คันได้ซื้อตู้เย็นข้อยก็เลยอัปเดตตู้เย็นข้อยก็เว้าหยอกพี่น้องนะมันเป็นถังนอกน้ำแข็งเนาะข้อยก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่ผักใส่น้ำกินเนาะข้อยก็เลยเว้าหยอกพี่น้องว่าอัปเดตตู้เย็นเพื่อให้พี่น้องคลายเครียดแต่เพิ่นมันมองคนละมุมบัดนี้พี่น้องเพิ่นมันมองไปในมุมว่าข้อยนี่บัดใส่ร้ายข้อยนะพี่น้องความหมายเรื่องมันบ่เป็นเรื่องนะกดไลค์กันเป็นร้อยเป็นสี่ห้าสิบพุ่นล่ะจากข้อยข้อยก็แค่ว่าข้อยเฮ็ดคลิปข้อยก็อยากแบบช่องของเรามีแต่ดราม่ามีแต่เรื่องเครียดหลายข้อยก็สรรหาแต่สิให้พี่น้องว่าเออเบิ่งคลิปไปนำแล้วก็โอ้ยบ่าวเพชรจักเว้าหยังเนาะตลกให้คิดในมุมแง่บวกไปเป็นตลกขบขันพอคลายเครียดเนาะแต่กับคนมันมีอคติมันบ่ได้คิดแบบนั้นบัดนี้พี่น้องแต่คนนั้นมีการสร้างอคติต่อกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันก็สิ่งที่เขาสร้างสรรค์มาเพื่อให้เป็นเรื่องตลกมันก็กลับมองกลายเป็นเรื่องสิเว้าใส่ไปเลยนะแบบแบบมึงจะตลกมากกูไม่ตลกกับมึงนะกูจะพูดให้มึงเสียหายได้ตลอดเวลานะพี่น้องแต่มึงต้องเสียหายตลอดเวลาว่าซั่นซะกูจะไม่ให้มึงได้ลืมตาอ้าปากหรือว่าอีหยังล่ะมีที่ยืนในสังคมบอกคนว่าให้ข่อยนะพี่น้องจากคอมเมนต์หลายๆอันที่เพิ่นพิมพ์มาข้อยก็มันบ่ดีแล้วข้อยเลยบล็อกทิ่มที่แรกพิมพ์มาครั้งสองครั้งข้อยก็คิดว่าเออยังให้โอกาสเพราะว่าเพิ่นมีสิทธิ์ติเตือนเฮาได้ข้อยบ่ได้ว่าดอกแต่คันแบบว่าซ้ำๆซุมื้อซุมื้อแบบเฮาเฮ็ดดีก็บ่ว่าดีเฮาเฮ็ดดีก็มองในร้ายหมดข้อยก็เลยต้องแสดงว่าเจ้าบ่ฮักข้อยข้อยก็บล็อกเจ้าทิ่มคนเฮาคันบ่ฮักกันก็บ่ต้องมาคุยกันแม่นบ่ล่ะอืมหรือไว้ก็เบิ่งผู้ความบันเทิงเนาะอันนี้เขาเว้าออกตลกก็ว่าใส่ร้ายเขาว่ามันไม่ใช่หรอกใจที่จริงมึงอยากให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีอ่าส่งเงินให้มึงซื้อตู้เย็นเพิ่นว่าตู้เย็นมึงก็ไม่อยากได้ตู้เย็นธรรมดาหรอกมึงอยากได้ห้าหกหมื่นโน่นมาทันพี่น้องอ้าวโอนนะผู้ใหญ่ใจดีนะโอนนะอ่าตอนนี้กำลังอยากได้ตู้เย็นนะห้าหกหมื่นโอนเลยนะว่าซั่นโอนให้มันซื้อตู้เย็นหน่อยนะมันไม่มีตู้เย็นมันออกมาขอทานแล้วว่าซั่นอ่าข้อยก็เลยมองในแง่ที่ว่าเอ๊ะครั้งแรกก็พิมพ์มาด่าลูกข่อยว่าลูกข่อยเป็นเออจังซั่นจังซี่ข้อยก็เออโอเคก็ถือว่าเพิ่งเห็นอ่ารอบสองก็มาด่าข่อยว่าโน่นนี่นั่นว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวบ่เอาไหนอ่าข่อยก็มองผ่านมามื้อนี้มาเอาเรื่องตู้เย็นบัดทีนี้ข่อยก็เลยได้บอกได้ทิมแล้วพี่น้องมันเว้าว่าข่อยนี่ความหมายของเพิ่นคือว่าข่อยออกมาเฮ็ดคลิปขอทานแล้วอ่าอยากได้เงินว่าซั่นว่าพี่น้องให้ เอฟ ซี นี่โอนเด้อได้ยินไหมไอ้เปออกมาขอทานแล้วได้ยินไหมว่าซั่นว่าอ่าโอนนะผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ไปด่าเพิ่นอีกเด้เว้าเสริมเติมตอนไปอะเว้าในเชิงว่าเว้าใส่ เอ่อด่าจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเว้าร้ายไปฮอดผู้ใหญ่ใจดีพู้นล่ะบ่ได้ด่าแต่ผู้ข้อยแต่ผู้ใดเข้ามาในชีวิตผู้ข้อยนะอีกอันหนึ่งบัดนี้ ถ้าผู้ใดเข้ามาในชีวิตผู้ข้อยเนี่ยก็พยายามอย่าทำร้ายนะพี่น้องบัดนี้มีแบบนี้เด้อพี่น้องข้อยก็เลยอยากเฮ็ดคลิปบอกพี่น้องว่า มีหยังพี่หยังมีหยังมีหยังให้พี่น้อง โทรมาคุยกันทาง Facebook เด้อพี่น้องเด้อใน YouTube น่ะมันเป็นสาธารณะมันก็ การเว้าออกสาธารณะมันก็เป็นผลเสียเพราะว่าสถานการณ์เราก็เป็นแบบนี้ก็รู้ๆดีเนาะถามหยังมาใน YouTube บางที่อันใดตอบได้เขาก็ตอบอันใดตอบบ่ได้เขาก็บ่ได้ตอบเนาะแต่คันพี่น้องสงสัยอิหยังก็ โทรมาถามกันใน Messenger มันเป็นส่วนตัวคุยกันได้เนาะ อ่าแต่ว่าคัน คันบริสุทธิ์ใจต่อกันก็โทรมาคุยแบบหลังบ้านดีกว่าเนาะพี่น้องอันใดมันเว้าได้เราก็สิได้เว้าสู่กันฟังเนาะ เรื่องลูกข้อยหรือว่าเรื่องการดำเนินชีวิตหรือเรื่องหยังอยากถามก็ไปถามใน YouTube มันก็เป็นสาธารณะคือว่าเนาะ เอาบัดนี้เพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเมื่อกี้นี่ข้อยลืมก็คิดออกแล้วบัดนี้ เขาว่าสิเว้าอันนี้ข้อยข้อยเลยคิดอยู่เมื่อกี้ข้อยลืมเขาว่าสิเว้าอันนี้พี่น้องฟังคิดออกแล้ว อันนี้ข้อยสิเว้าให้พี่น้องฟังบัดนี้มีแบบนี้เด้บัดนี้พี่น้อง เพิ่นสิไปเบิ่งใน Facebook ข้อย ไปเบิ่งใน Facebook ผู้ข้อยแล้วก็ว่าผู้ข้อยเป็นหมู่กับไผ ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นเป็นหมู่กับผู้ข้อยในเฟซน่ะนะ เพิ่นเป็นหมู่ผู้ข้อยในเฟซแต่ว่าเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นอาจสิได้แฟนฝรั่งหรือเพิ่นไปทำงานอยู่เมืองนอก อ่าเพิ่นสั่งผู้ข้อยบัด อันนี้มีแบบนี้เด้อพี่น้องถ้ามีผู้ใดแบบคือบ่าวเพชรเว้านี่อยากรู้อิหยังก็โทรมาคุยกันกับผู้ข้อยโดยตรงเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปเชื่อเด้อมันมีแก๊ง บ่ดีทำลายข้อยกับครอบครัวข้อยเนาะ แล้วว่าเมื่อวานเราโทรมาเรามาบอกว่าน้องมนต์ว่าซั่นว่าอันนี้ข้อยก็บ่ เอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นเนาะเอาบอกแต่ว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี เนาะ มีแบบว่า สั่งผู้ข้อยแล้วมาเบิ่งในเฟซข้อยว่าผู้ข้อยเป็นหมู่กับไผ แล้วเพิ่นอยู่เมืองนอกบ่ อ่าเพิ่นหรือว่าเพิ่นไปทำงานเมืองนอกบ่เพิ่นตารวยจั่งซี้นะความหมายเพิ่นสิตีทำท่ามาเบิ่งหมู่ในเฟซข้อยแล้วเพิ่นสิโทรไปหาเขาติดต่อไปหา เอฟ ซี ผู้ข้อยที่อยู่เมืองนอก ไปเว้าใส่ร้ายผู้ข้อยว่าผู้ข้อยเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้โน่นนี่นั่นมันไม่ดีจั่งซั้นมันไม่ดีจั่งซี้ เพื่อให้เพิ่นนี่บ่อยากมาเล่นนำผู้ข้อยเด้พี่น้องแบบนี้ก็มีบัดนี้พี่น้องป๊าดคนเราจั่งสิซังกันจั่งสิอคติส่ำใดพี่น้อง โทรไปบอกเพิ่นที่เพิ่นเป็นหมู่ผู้ข้อยในเฟซนะเขามาส่องเฟซข้อยแล้วก็ว่าผู้ใดเป็นหมู่อิหยังจั่งซี้แล้วก็ โทรไปหาเขาหรือว่าพิมพ์ไปบอกว่าผู้ข้อยเป็นคนบ่ดีโน่นเนี่ยบ่ต้องมาคบกับมันนะโน่นนี่นั่น เพิ่นโทรมาหาผู้ข้อยเพิ่นมาบอกให้ฟังว่า น้องมนต์บ่าวเพชรพี่ก็ไม่เชื่อหรอกนะมันก็มี ใครไม่รู้เขาก็ไม่แสดงตัวตนอย่างบุรควาไป พี่ก็ไม่บอกแล้วกันว่าใครโทรมาใครพิมพ์มาเนาะแต่มีคนมาบอกพี่ว่าไม่ให้พี่ไปคบกับน้องมนต์บ่าวเพชรไม่ต้องไปเล่นกับมันโน่นนี่นั่น ขนาดนั้นเลยเนี่ยพี่น้องเลยเนี่ย คือเบิ่งสั่งบ่ค่อยทำใดพี่น้อง แม้แต่หมู่ในเฟซก็ไปส่องไปเบิ่งแล้วก็ ว่าง่ายๆถ้ากันยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าสมมุติว่า ข่อยน้องมนต์น้องมานาสามคนเนาะเปรียบเทียบ น้องมนต์ในเล่นกับข่อย แต่น้องมานานี่ จอบเบิ่งเฟซข่อยกับน้องมนต์แล้วก็พิมพ์ไปบอกอีกคนอื่นว่าข่อยกับน้องมนต์เป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ว่าซั่นซะ ไม่ต้องไปคบมันไม่ต้องให้มันมีเพื่อนเลยนะพี่น้องเดี๋ยวไม่ต้องให้มีเพื่อนไม่ต้องมีเอียงเลยอืม แบบว่าคิดสร้างเอียงขนาดนั้นสิเป็น อคติเอียงถึงกับแบบโหขนาดนั้นเลยเหรอ บุข่อยมันก็มีทั้งคนหักมีก็มีทั้งคนซังพี่น้องซึ่งเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นหักบุข่อยดอกแต่เพิ่นก็ มาบอกว่าเออ มันมีคนพิมพ์หาพี่นะแต่พี่ก็เชื่อน้องมนต์บอกเพชรว่าพี่ติดตามมานาน พี่ก็ไม่ได้คุยกับเขาหรอกพี่ก็แค่เออเออพี่เห็นนะพี่ก็ไม่ตอบ มันมีหลายคนเพิ่นพิมพ์มาถามบุข่อยเลยว่าก็โทรมาถามข่อยก็เลยบอกมันไปว่า มันเป็นสี่เรื่อยๆเด้อมันเขาบ่ได้มักบุข่อยเขา สร้างเขาบ่ได้พอใจอิหยังเขาก็เลยอยากให้บุข่อยบ่ต้องมีหมู่บ่ต้องมีเพื่อนบ่ต้องมีหยังอะนะพี่น้อง แบบว่าพยายามสิส่งไปหาผู้นั้นผู้นี้ให้เพิ่นสร้างบุข่อยหมดว่าซั่นซะ ให้คนมองบุข่อยในแง่บ่ดีเนาะข้อยก็เลยอยากบอก ถ้าผู้ใดเจอแบบคือบ่าวเพชรบอกนี่ก็ ให้เชื่อที่ข่อยเว้าในคลิปเนาะ อืมเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ออกมาพูดคุยเรื่องว่าโน่นนี่นั่นที่ข่อยเว้ามาน่ะข้อยก็จำบ่ได้จักเรื่องใดแน่เนาะ เอาไว้เจอไม่คลิปหน้า มีหยังมีหยังก็พิมพ์ Messenger มาถามกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิว่าเรื่องว่าเออรถตู้ อ่าเสียไปไสแล้วโน่นนี่นั่น เออผู้เจ้า อ่าย้ายบ้านจังซั่นจังซี่เออ อ่าลูกจะไปโรงเรียนบ่เออเจ้าขังไว้ในห้องในหยังบ่เออคือยังเขาบอกใส่ร้ายนี่ก็ถามได้พี่น้องเออเวลาผู้เจ้าไปกินข้าวนะขังลูกไว้ในรถบ่เออบ่ได้เอาไปโรงเรียนเออ หรือว่าสิเลี้ยงว่า อ่าอิหยังล่ะ เออไปเซาอยู่หม้องหันหม้องนี้อยู่ใต้สะพานบ่เออเสียงรถบึ้นๆ หรือว่าผู้เจ้าไปอยู่วัดบ่ <laughs> สิก็ถามมาเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ